สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกัน พี่แอนเป็นคนขับ
ขับรถโดยคนขับรถแอนลุคโมเดลนะคะ
ข้างหลังนั่งเป็นไงบ้างคะ
สบายมาก
แล้วเดี๋ยวสักพักพอถึงลำปาง เราก็จะไปอ่านรวมกันข้างหลังสี่คน
แล้วก็จะอึดอัดมาก
เพราะเราจะลงไปนั่งข้างล่าง
ก๊อฟก็จะทำการเกาะล้อไป
ทุกคนมาเชียงใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีความสุขกันบ้างหรือเปล่า
สนุก
สนุก เล่นน้ำกันเป็นยังไงบ้าง
ได้
หนาวอ่ะ
จับผู้ชายกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ได้จับ
แล้วยังไง
ได้จับ
ได้จับ
โอ้ได้กอดค่ะ โอ้ได้กอดผู้ชาย
ใช่
โอ้ได้ลูกกระจูผู้ชายด้วย
นะคะ <laughs> ฝรั่งด้วย
ฝรั่งด้วย
ฝรั่งผูกจุกฝรั่งผูกจุก
ฝรั่งสัตว์ฝรั่งถักเปียพี่แอนก็ได้สาว เยอะมาก
ใช
สาวชื่อ่มาคินมาคิน มาคินน่ารักมากอยากได้เขา
มีน้องแนทด้วย
มีน้องนัดด้วย
แลกไลน์กันเรียบร้อย
น้องนัดปีหนึ่ง
ใช่ พี่แอนก็จะลืมน้องมี่ไปเลย
ฝันเฟื่อง ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ จบข่าว
จบการรายงาน ถ้าเราถึงลำปางเราจะรายงานข่าวอีกครั้งหนึ่งเดินทางอยู่บ๊ายบาย
ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ